สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ซึ่งมีหัวข้อว่า 7 วันต่อจากนี้ไปนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ไกด์ดวงดีสัญญาณแห่งดวงชะตาภายใน 7 วันนี้นะคะ อาจจะบังเอิญนะคะ ที่คุณเข้ามาแล้วฟังดูว่ามันตรงกับคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงก็คือปล่อยผ่านนะคะ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของไกด์ดวงดีของ 7 วันนะคะ Guideline 7 7 day นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ใครนะคะที่ติดตามหรือว่าเป็นสมาชิกใหม่ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าหมอโบมีช่องทางนะคะที่ YouTube นะคะ คลิปยาวๆเยอะมากเลย 2 ช่องนะคะ ก็ไปติดตามได้นะคะ มีรายละเอียดแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ คือชื่อช่องว่า bowe289 Tarot แล้วก็ bowe64 Tarot นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะดูคลิปสั้นอย่างเงี้ยก็ฝากนะคะ TikTok ด้วยนะ จะพยายามลงคลิปทุกวันนะคะ คลิปทุกวัน แล้วก็แฟนเพจเราเนี่ยก็ลงคลิปวันละ 2-3 คลิปเลยนะคะ ช่วงนี้ ขอบคุณมากมายนะคะมาดูหน่อย จักรวาลนางฟ้า วันนี้มีนางฟ้าเข้ามาด้วย Beyond ภายใน 7 วันนี้ มีอะไรบ้างนะคะ ที่จักรวาลอยากจะไกด์คุณนะคะ ผ่านคลิปคลิปนี้ Co-creator นะคะ ภายใน 7 วันนี้คุณเข้าไปสู่การสร้างบางอย่างนะคะ การติดต่อสื่อสารนะคะ communication จะสำคัญกับคุณมาก ๆ นะคะในช่วง 7 วันนี้นะคะ คุณมาดูตอนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเดือนปีอะไร แต่ภายใน 7 วันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนับไปเลยวันแรกจนถึง 7 วันนะคะ มีอิทธิพลกับคุณ ภายใน 7 วันนี้ awake awake มีบางอย่าง awake <laughs> awake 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 นะ awaken นะคะ น่าจะเป็นคำตอบนะคะ บางคนนะสาย spiritual นะคะ จิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ของคุณได้ตื่นรู้แล้ว ตาที่ 3กำลังเปิดนะคะ ขอ3ใบแล้วกันนะคะ บางคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ในเรื่องของการตื่นรู้หรือว่าการเรียนรู้สายพัฒนาทางจิตวิญญาณนะคะ ผ่านคลิปนี้ด้วย Light for less energy นะคะ Life for energy นะคะ อุ๊ย สวยมากเลยแมทกับ <laughs> ตรีมของฉันมากเลยนะคะ วันนี้พลังงานนะคะของคนที่เข้ามานะคะ มาดูมาชมคลิปนี้นะคะ ขอใส่แว่นก่อน <laughs> คือช่วงเวลานี้พลังของชีวิตของคุณนะคะ จะเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะเหมือนคุณจะมีแบบเส้นทางแห่งการตื่นรู้ มีบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณได้ตื่นรู้ทำให้คุณได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีดี ชีวิตมันมีอะไรที่น่าค้นหาในทิศทางที่ดีนะคะ คุณเหมือนพลังของคุณได้บูตขึ้นนะคะ energy ภายใน 7 วันนี้นะคะ มีพลังชีวิตขับเคลื่อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่บังเอิญนะคะ กดแชร์ไว้แชร์ไปนะคะ เพื่อ การดึงดูดพลังชีวิตของคุณนั่นเอง ทีนี้หมอโบขอดูมีอะไรบ้างนะคะ ที่เส้นทางนี้อยากจะ guideline ให้คุณนะคะ เดี๋ยวขอ เคลียร์นะคะ หน้าไพ่10คทาขึ้นมา คุณทำงานเหนื่อยมาก คุณทำงานเหนื่อยมาก ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ นางฟ้า สัญญาณนางฟ้าหน่อย คุณทำงานเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับการทำงาน เหนื่อยกับความรับผิดชอบนะคะ โอเค ยินดีด้วย 8คทากำลังมาค่ะ 8คทามันเป็นความราบรื่นของชีวิต มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าการพัฒนานะคะ คุณเข้าไปสู่การพัฒนา คุณเข้าไปสู่การแบบว่า เรียนรู้บางอย่างได้เร็วมากภายใน7วันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บปวดหัวใจ มันทำให้คุณได้ตื่นรู้นะคะตาสว่างก็ได้นะคะ ตาสว่างก็ได้ ถ้าเป็นความรักก็เจ็บปวดนะคะ เจ็บแล้วเจ็บอีก หรือว่ากำลังแบบเต็มๆอกหักนะคะ แต่ Queen of Swords ขึ้นมา การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ หรือคุณเข้าไปสู่การตัดสินใจครั้งนี้ มันจะทำให้ชีวิตเราไปในทิศทางที่ถูกที่ใช่เนี่ย เห็นไหมThe Wheel of Fortune มานะคะ มีบางอย่างเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบังเอิญหรือไม่บังเอิญนะคะ มันได้ผ่านการตัดสินใจแบบใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ ในช่วง7วันนี้ ขอดูไฮไลท์ในช่วง7วันนี้หน่อยค่ะ ไฮไลท์ในช่วง7วันนี้ มีการจบแล้วการเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ บางคนนะคะ คุณอาจจะได้ข่าวนะคะ เกี่ยวกับบุตรนะคะ หรือว่าการตั้งครรภ์ก็ได้ หรือว่าใครสักคนในครอบครัวของคุณนะคะ มี energy ของ ดาวศุกร์ขึ้นมาด้วยนะคะ การจบแล้วก็การเริ่มต้นใหม่อันนี้ต้องระวังเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะของสุขภาพ บางคนก็อาจจะเป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่า ไมเกรน หรือว่าเกี่ยวข้องกับ น้ำหนักตัวความดันช่วงนี้นะคะ หรือรวมไปทั้งการทำงานหนักของคุณนะคะ มี energy ของ บางคนเพื่อนเราอาจจะ toxic ก็ได้นะคะ มีคำว่า toxic ขึ้นมา หรือว่าการจบความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะคะ เราไปรู้ความจริงอะไรบางอย่าง ที่ถูกเปิดเผย มันเลยทำให้เราเนี่ยคิดอยู่ตั้งนานแล้วจะเสียสละดีดตัวออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือคนไม่ดีสถานที่ที่ไม่ดีก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไฮไลท์ของคุณนะคะ ที่เกี่ยวกับ communicate นะคะ creator ของคุณคืออะไร คุณน่าจะแบบดีลอยู่กับบางอย่างในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่ยากๆนะคะ หรืองานอะไรที่คุณจะนำเสนอนะคะ หรือสร้างมันเนี่ย มันต้องมาด้วยสติปัญญาของคุณ คุณจะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่นะคะ The Lover ขึ้นมา บางคนก็จะได้เคลียร์กับความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับ commitment หรือว่าจะต้องแบบ ได้เอาจริงได้เอาจังว่าจะเอายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้น The Moon ขึ้นมา พลังงานนี้มาบอกว่า ถ้าคุณฉวยโอกาสเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ในการ creator จากจินตนาการนะคะ ภายในหรือ intuition ของคุณจะดีมากๆเกี่ยวกับการ creative สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมาทำให้เป็นผลงาน เพราะมันเป็นไพ่ major หมดเลยทั้ง 3 ใบ ดังนั้นการติดต่อสื่อสารนะคะ ในช่วง 7 วันนี้จะมีความสำคัญกับคุณมากๆ รวมไปถึงการที่คุณจะ co-creator นะคะ สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาในช่วงนี้ โดยเฉพาะความ creative หรือว่างานที่ 2 หรือว่าจินตนาการ หรือว่าพรสวรรค์หรือว่างานอดิเรกของคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่าง หรือความสัมพันธ์ที่เป็นทางเลือก หรือความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ ในช่วงเวลานี้เราต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะบางอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มาดูว่าอะไรบางอย่างกำลังตื่นขึ้นนะคะ ในเรื่องของการรับรู้นะคะThe Sun ขึ้นมาเหมือนตายแล้วเกิดใหม่พลังงานนี้นะคะ คุณสู้มานานแล้ว แต่ตอนนี้ขึ้นมาบางคนได้รับคำตอบ ซึ่งคำตอบนี้มันทำให้คุณได้เหมือนเกิดใหม่ มันเหมือนแบบเฮ้ยมีปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ย บางคนรอคอยนะคะ ที่จะ move on หรือว่ารอคอยงานใหม่ คุณจะได้คำตอบจากงานใหม่ หรือรวมทั้งการเดินทางก็ได้ ที่คุณพยายามมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ การเริ่มต้นงานใหม่ รอคอยงานใหม่ หรือว่าการเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ จะได้คำตอบภายใน 7 วันนะคะ มาดู บทสรุปของคุณ OMG ขึ้นมาเลยนะคะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา พลังงานของคุณนะคะ หมอโบถอดใบที่ 3 ขึ้นมา อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับพลังชีวิตขึ้นมา พลังชีวิตของคุณ คุณได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาลนะคะ ที่ส่ง อัศวินถือถ้วยมา อัศวินถือถ้วยคนนี้นะคะ เขามีปีกนกอยู่บนหัว อันนี้ความช่วยเหลือนี้ไม่ธรรมดา มาจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ส่งมามันเป็นความช่วยเหลือ หรือว่าข่าวดีกำลังเข้ามาถึงคุณภายใน 7 วันนี้นะคะ ภายใน 7 วันนี้ โอ้ สุดยอด บางคนมีโอกาสได้พบได้เจอความรักที่ดีมากๆนะคะกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ มีโอกาสได้เจอมากๆนะคะ อาจจะเจอโอ้ยความรักจริง ๆ ด้วยนะคะ ยินดีด้วย บางคนเนี่ยมีข่าวจากคู่รัก บางคน มีข่าวในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือกำลังจะเจอเนื้อคู่ภายใน 7 วันนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ อิทธิพลนี้ก็คือเป็น timeless นะคะ มาดูตอนไหนก็ได้นะคะ หรือไม่คุณกำลังจะเจอมิตรที่ดีภายใน 7 วันนี้ รวมไปถึงข่าวในเรื่องของการช่วยเหลือ หรือว่าคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ พลังงานของชีวิตคุณในทิศทางนี้ อีกนัยยะหนึ่งมันเป็นคุณนะคะ ได้รับของขวัญจากจักรวาลนะคะ เป็นของขวัญที่ไม่สามารถตีมูลค่าได้ สิ่งนี้ higher self ของคุณนะคะ เปิดรับนะคะ การเรียนรู้ ภายในตัวตนที่สูงสุดของคุณได้เปิดแล้ว higher self ของคุณกำลังทำงาน รวมไปทั้ง soul searching การเจอกัลยาณมิตรที่ดี หรือรวมไปทั้งการเจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะ ดีไม่ดีก็ไม่รู้ แต่เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณที่คุณเคยแบบทำ สัญญาใจกันไว้ในอดีตชาตินะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้าย ขอ3ใบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอ3ใบนะคะ Belonging อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ มันจะเป็นสิ่งที่ยืนยาวสำหรับคุณนะคะ prosperity คือความเจริญรุ่งเรือง คุณได้รับการคุ้มครองปกป้องนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จักรวาลดีมากๆเลยนะคะ ใครที่พบที่เจอคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณการคุ้มครอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณ ขอบคุณชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีที่เจอคลิปนี้นะคะ love love ค่ะ